นะคะ วันนี้วันชิตาวันชานนท์และทีมงานบ้านพระนิพพานนะคะ วันนี้ก็จะมีน้องๆได้มาขอฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็ขอในการที่แบ่งปันธรรมนะคะ ธรรมทุกธรรมเนี่ยเกิดจากการที่เราเนี่ยได้ไปมีการรับรู้ในการรู้การเห็นแล้วก็การปฏิบัติจริงตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะมาแบ่งปันธรรมกัน และถ้าเกิด ผู้ปฏิบัติท่านใดนะคะ มีปัญหาติดขัดในธรรมตรงข้อไหนลองมาพูดคุยกันนะคะ เผื่อทุกคนจะมีประสบการณ์หรือเรียกว่า ถ้าหาคำตอบไม่เจอ ในฐานะที่พี่วันเนี่ยได้รับความเมตตาจากองค์พระเบื้องสูงก็จะเชิญธรรมให้นะคะ วันนี้ก็กราบสวัสดีเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมนะคะ ที่เมตตาต่อกัน แล้วก็บ้านนิพพานพระพุทธเจ้านะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ อยู่แถวสามพร้าวนี่เองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้า การที่เราเผยแพร่ธรรมออกไปแล้วท่านผู้ปฏิบัติใดที่มีจริตตรงกันกับ นะคะ ลูกๆที่บ้านนิพพานก็เชิญมาร่วมปฏิบัติธรรมด้วยกันได้นะคะ แล้วก็ถ้าจะมาจริงๆเนี่ย ให้ติดต่อในใต้คอมเมนต์เพื่อที่จะให้น้องๆนะคะ ได้รู้ว่าท่านเนี่ยมีความประทับใจหรือว่ามีจริตที่ตรงกันแล้วอยากที่จะมาร่วมในการแบ่งปันธรรมก็ได้นะคะ วันนี้ ขอบอกไว้นะคะว่าเหตุที่พี่วันต้องมาตรงนี้เป็นเพราะหนึ่ง พี่วันเป็นคนที่มีทุกข์มาก แล้วตอนหลังพี่วันเนี่ยเรียนจนท่านสอนอภิญญาญาณบางอย่างให้ ทำให้พี่วันได้วิชาธรรมะเปิดโลก จากนั้นพี่วันก็เริ่มเปิด เขาเรียกว่าความติดขัดหรืออะไรของทุกคนนะคะ จนสุดท้าย บารมีหลวงพ่อคงจตุมโลนะคะ เป็นคนที่ เมตตากับพี่วันมาก บอกว่าเนี่ยถ้านั่งเปิดกรรมไปเรื่อยๆทุกคนน่ะทุกข์ไม่หมดหรอก เพราะเขายังไม่มีวิธีหนีทุกข์ ทางที่ดีลูกควรที่จะ เรียกว่าแบ่งปันธรรมหรือเรียกว่าสอนธรรมดีกว่า เพราะคนที่สอนธรรมก็จะได้บรรลุธรรมก่อนคนอื่น แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ท่านก็เปรียบเทียบว่าเห็นไหมเงินก็หายาก สิ่งที่ลูกทำคือยังไม่ใช่ บุญขั้นสูง บุญขั้นสูงก็คือทำตามที่พระอรหันต์และพ่อพระพุทธเจ้า ในพุทธกาลท่านก็ทำกันมาตลอดนั่นก็คือการที่เผยแพร่ธรรมนะคะ วันนี้พี่วันก็เลยบอกว่า ในชีวิตเนี่ย ในเนื้อตัวชีวิตที่ปฏิบัติธรรมมา วันหนึ่ง เรามีวิชาต่างๆที่เราเรียนรู้มากมายทางโลก แต่เราก็ทำให้จิตเราไม่พ้นทุกข์ สุดท้ายวิชาทางโลกทั้งหมดเนี่ยก็ทำให้เราดิ้นรนเสาะหาในสิ่งที่เรียกว่า อริยทรัพย์ภายนอก แต่ตอนเนี้ยสิ่งที่เป็นทรัพย์ภายในของเราน่ะร่อยหรอไปจนทำให้เราเนี่ยเสียดแทงใจตอกย้ำใจ แล้วก็รู้สึกวิตกกังวลกลุ้มใจ และมีความที่อยากจะรักษาสิ่งที่เราประทับใจไว้เช่นครอบครัว ความรัก ความเมตตาจนกระทั่งความร่ำรวย และรักษาทุกอย่างแม้แต่ร่างกายของเราไม่ให้เสื่อมโทรมหรือไม่อยากให้โรคภัยไข้เจ็บ มาทำร้ายทำลายเรา พร้อมกับเงินของเราก็ไม่อยากให้ร่วงหายไป แต่วันหนึ่งเนี่ย สิ่งที่จะต้องปฏิวัติตัวเองก็คือการที่เราเนี่ย มีโรคประจำตัวนะไมเกรน แล้วก็เป็นทาลัสซีเมีย แล้วก็เป็น สิ่งที่เรียกว่า ไซนัสในจมูก แล้วก็เป็นคนที่ฟุ้งซ่าน ไม่สามารถระงับการหลับฝันที่มันฝันร้ายที่เอาเรากระทั่งในฝัน จนกระทั่งอุบัติเหตุต่างๆ แม้แต่การที่เราเนี่ย เขาเรียกว่าเฉียดตายในเรื่องของการที่เราเนี่ยถูกมิติลับดึงไป แล้วก็จนกระทั่งปล่อยให้เรากลับมา แต่การกลับมาของเราเราอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ไม่สามารถนั่งขับรถได้หันหัวซ้ายขวาอย่างเงี้ยไม่ได้ นะ สุดท้ายเราจึงรู้ว่า เรามีโอกาสที่จะตายได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยแล้วเราไม่เคยรู้เลยคือท่านสอนให้แก้ตายได้ นะ เมื่อแก้ตายได้จะแก้ทุกข์ได้ เมื่อทุกข์ทางจิตหายไปชีวิตจะเปลี่ยนไป วันนี้พี่วันเป็นฆราวาสนะคะ ต้องมายืนยันว่า ฆราวาสทุกคนสามารถทำได้ และการกระทำตรงนั้นไม่ได้เป็นการที่เรานั้นไปขัดต่อคำสอนของพระศาสดา นะคะ วันนี้ จึงขอเชิญชวนนะคะ ให้ทุกท่านเนี่ยต้องการพ้นทุกข์ถาวรทางจิต จิตตัวนี้จะมีกำลังตั้งมั่นมาก แล้วก็เมื่อพ้นทุกข์ถาวรทางจิตได้นะคะ ตัวปัญญาจะมาเสริมเราหรือเรียกว่าบารมีทั้งสิบทัศคือกำลังใจตัวนี้จะทำให้เราแก้ปัญหา ในชีวิต จนถึงปัญหาต่างๆ แม้แต่เรื่องเงิน ในการดำรงชีวิตนะคะ เงินที่มันขาดมาแล้วมันสะดุดหรือไม่พออะไรประมาณนี้ค่ะ เราจะต้องอธิษฐานบุญบารมีของเรา นะคะ ขึ้นไป บ่อยๆตลอดเวลาเพื่อให้ม่านมิติทิพย์ตัวนี้เปิดได้ คนที่เปิดม่านมิติทิพย์ได้คือคนที่ต้องมีบุญระดับ สามพัน ขึ้นไป ต้องบอกไว้เลยนะคะ นี่คือแบบกฎของจักรวาลเลย ถ้าบุญแบบลิบหลีเนี่ยท่านมองไม่เห็นนะคะ ยิ่งถ้าใครปฏิบัติธรรมจนมีศีลมีธรรม แล้วก็มีการแบ่งปันธรรมตัวนี้บุญระดับแสนขึ้นไปเนี่ย อธิษฐานไปปุ๊บเนี่ยท่านก็จะต้องประชุมกัน แล้วก็จะดูว่า ทีมใดที่ลงมาเพื่อกระตุ้นให้คนนี้ ได้สู่สิ่งที่แก้ไขในสิ่งที่เคยผิดพลาดตัวนี้ถ้าเป็นพระเยซูคริสต์ท่านก็บอกว่าเป็นการสารภาพบาปแล้วผลบาปตัวนั้นท่านรับให้ ผู้คุมกฎก็เช่นกันท่านจะดูความดีตรงนี้ในเมื่อน้องเนี่ยนะบางคนเนี่ย ยังไม่ได้ศึกษา คำสอนของพ่อพระพุทธเจ้าจึงไม่รู้ว่าวิธีที่เรานั้นจะเคลื่อนบุญให้สูงแล้วหนีกรรมทุกกรรมให้ได้เนี่ยมันมีอยู่แต่จะต้องอาศัยบุญใสเท่านั้นนะคะใสเราให้ออกไปจากวิบากกรรมสีดำใสนะคะเออมันก็เลยเป็นการผลักเป็นการเคลื่อนได้แต่ถ้าเป็นบุญขาวบุญขาวเนี่ยปรารถนาที่จะอยู่ที่จะเป็นเทวดาพรหมที่อธิษฐานว่าขอให้หนูเนี่ยมีชีวิตที่ดีหนูก็จะได้ชีวิตที่ดีแต่ดีในสามโลกหนูยังไม่ได้ชีวิตที่แก้ตายได้แก้ทุกข์ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่พี่วันต้องมาพูดตรงนี้เป็นเพราะพี่วัน เพิ่งจะมาเจอสิ่งที่มหัศจรรย์ นะ ล้างมลทินได้จริง มลทินทุกอย่างในเนื้อตัวชีวิตเนี่ยถ้าหนูเกิดมาหนูจะมีความทุกข์ที่สุดคือหนึ่ง เสียใจโศกเศร้าแล้วก็รู้สึกว่าถ้าใครทำร้ายหนู หนูจะรู้สึกเลยว่า หนูเกลียดคนคนนี้ อืม เราประเมินได้ว่าเราไม่ได้ชั่วขนาดนั้นแต่ทำไมคนนี้จึงมาทำร้ายเรา สิ่งเหล่านี้มันเป็นการที่มนุษย์มีบุญขาวแล้วก็มีบุญดำโอ้เขาเรียกว่ากรรมดำตัวเนี้ยบวกลบคูณหารตลอดเวลาแต่เมื่อไหร่ถ้าบุญใสตัวเนี้ยค่ะผลิตมาผลิตมาผลิตมาจนเขาสามารถ ที่จะอยู่เหนือบุญขาวบุญดำเขาจะไม่สนใจเลยนะ ในสิ่งที่เรานั้นเคยทำผิด พอเขารู้ว่าตอนนี้เราทำดีแล้วบุญใสตัวนี้แหละค่ะจะละลายตัวสีดำตัวเนี้ยแล้วก็ละลายตัวสีขาวที่ทะยานอยากทางโลกอยากที่จะเป็นนั่นเป็นนี่จนกระทั่งสุดท้ายการเป็นตรงนั้นเนี่ยมันทำให้เราทุกข์มันทำให้เราแบบว่าทะเยอทะยานเขาจะพยายามทำให้เราเนี่ยเหมือนเป็นอะไรที่กลางกลางกลางแล้วก็พยายามนะทำให้บุญสีขาว กับกรรมดำตัวเนี้ยค่อยๆละลายค่อยๆละลายค่อยๆละลายเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนจะบอกว่าไล่บุญใสที่พี่วันพูดเนี่ยมันมาได้ยังไงพี่วัน มันต้องมาจากสิ่งที่เป็นอริยเจ้าหรือสกุลโลกุตตรธรรมเท่านั้นนะคะถ้าเรายังเที่ยวเวียนว่ายอยู่ในสามโลกธาตุนี้ สิ่งที่เราเห็น ก็คือสิ่งที่เป็นบุญขาวมากน้อยทำให้เราไปเป็นเทวดาเป็นคนนะสีดำๆตัวนั้นไม่ใช่บุญแต่เขาเรียกวิบากกรรมตัวนี้ก็จะไปตกนรกแต่ถ้าใครเห็นความใส นะใสจะมาล้างจิตเลยนะคะล้างมลทินล้างความเศร้าหมองล้างบาป ตัวนี้ ถ้าทำได้ระดับหนึ่งจะรู้ว่าการล้างตัวนี้มีเกิดขึ้นหนึ่ง เราจะไม่เสียดแทงใจ ไม่เจ็บแผลไปที่ใจ และไม่มีตอกยอกเข้าไปในใจ แล้วก็ความเศร้าหมองต่างๆถูกรีดหายไปจนเกลี้ยง คิดยังไงมันก็เข้ามาไม่ได้อีก ตัวนี้เป็นความอัศจรรย์นะคะ ถ้าพี่วันไม่ได้พบไม่ได้เจอ แล้วก็ไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นกับการมีเรื่องราวตรงนี้เกิดขึ้นในสิ่งที่เป็นเนื้อตัวชีวิตที่เปลี่ยนไป พี่วันก็คงไม่กล้ามาพูดตรงนี้ และพี่วันเนี่ยเป็นคนจริง ใช้ชื่อนามสกุลจริงปัจจุบันในการเผยแพร่ธรรม แล้วก็อยากจะบอกน้องๆว่าถ้า พี่วันเนี่ย พูด ในทุกเรื่องเนี่ยผิดพลาด พี่วันกล้าเดิมพันว่า ให้พี่วันตกนรกเป็นที่ไป ขอพระรัตนตรัยเป็นพยานตัวเนี้ยเป็นอะไรที่พี่วันตั้งมั่นในจิตแล้ว ว่าถ้า วันหนึ่งได้มรรคผลนิพพานแล้ว แล้วเราไม่เอาสิ่งที่เราได้ตัวนี้มาแบ่งปัน มันก็คือความพลาดอย่างยิ่งใหญ่ที่ทำให้ฆราวาสเข้าใจว่าตัวเองเนี่ย ไม่สามารถรับอมตะธรรมนี้ได้จริงๆทุกคนรับได้นะคะ เพียงแค่เราทำศีลของเราให้ดี จากนั้นพยายามฝึกตั้งจิตเป็นสมาธินะ ถ้าระดับที่สูงขึ้นไปแล้วสมาธิก็อาจไม่ต้องหลับตาก็ได้นะคะ เขาเรียกว่าจิตตั้งมั่น แล้วก็สิ่งที่พี่วันเนี่ยทำมาตลอดคืออุปสมานุสติ การเอากรรมฐานหรือเอาสิ่งที่เขาเรียกว่าจิตตัวนี้ไปตั้งไว้ที่ใดแล้วมีบุญสูงสุด นะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ได้หมดพระนิพพาน นะ โดยเฉพาะพี่วันเนี่ย เคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รักษาศีลห้าแล้วรู้ว่ากายนี้ต้องตายสักกายทิฏฐินะคะ วิจิกิจฉาคือไม่ลังเลสงสัย ในพระรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่ามีอยู่จริง แล้วก็ศีลปตปรามาสตัวนี้พี่วันต้องบอกว่าพี่วันรักษาแค่ศีลห้านะคะ พี่วันไม่ได้ไปพูดศีลอะไรที่มากมายที่เป็นศีลเกี่ยวกับนักบวชนะคะ แต่พี่วันถือว่าพี่วันมีเนกขัมมะบารมี คือการที่พี่วันเนี่ยจะออกจากการเกิด ในสามโลกที่ยังตายอยู่นะคะ เนกขัมมะบารมีคือการออกจาก สิ่งที่เป็นกามคุณในทางโลกคือตัวละครในสามโลก เพราะฉะนั้นวันนี้ อยากจะบอกน้องๆทุกคนว่าน้องทุกคนทำได้ แล้วตัวพี่วันเองเนี่ยก็จะต้องบอกว่า นิพพานเข้าได้ทุกคนถ้าตั้งใจจริงนะ และก็ที่สำคัญ วันนี้ก็จะเอาเนื้อเรื่องของการที่คนจะเข้าพระนิพพานแล้วเนี่ยชอบคิดว่าถ้าใครเข้าปุ๊บไม่มาบวชคนนั้นจะตาย วันนี้เดี๋ยวจะมีคำตอบให้ แล้วเป็นช่วงที่น้องๆที่บ้านนิพพานได้รับคำถามมา แล้วก็ได้รับการพูดคุยมาจากนักปฏิบัติธรรมจนทำให้เราต้องเชิญองค์ ให้ท่านมาตอบให้ แล้วก็ก่อนที่จะมีการแสดงธรรมของน้องๆต่อไปนะคะ พี่วันก็ขอให้น้องๆเนี่ยได้แนะนำตัวเองนะคะเรามีตัวตนที่แท้จริงมีโปรไฟล์ที่เราบอกว่าเชื่อถือได้เราไม่ใช่พวกจิกกะโลหรือพวกที่พุทธพาณิชย์อะไรเหมือนที่น้องๆเนี่ยจะเข้าใจนะคะ แล้วก็การดูแลของเราไม่ใช่มีเงินจากพระพุทธศาสนาวันนี้ น้องทุกคน จะเห็นรูปน้องแล้วก็เห็นเสียงธรรมของน้องจนถึงความตั้งใจของน้องใน YouTube ของวันเวนะคะน้องอาจจะไปช่วยสถานธรรมอื่นด้วยก็ได้วันนี้ ก็ขอให้น้องๆแนะนำตัวเองนะคะ หลังจากน้องๆแนะนำตัวเองเราจะขอให้ทุกท่านเนี่ยได้ลองเชิญบุญใส แล้วก็เป็น บทที่เราเรียกว่าฝากจิต นะคะแล้วก็เชิญพลังของบุญของพระนิพพานลงที่จิตดูว่าทำภายในสิบนาทีพร้อมกับเราตรงนี้ รู้สึกอะไรไหมว่าบุญใสลงที่จิตวันนี้รู้จักกันน้องๆทีมบ้านพระนิพพานพร้อมกันเลยนะคะอันนี้พี่วันชิตาวันชานนท์นะคะเดี๋ยวรู้จักทุกคนเลยนะคะ
อันนี้ก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ พิมตาเชียงหลิวนะคะ หรือนนท์นะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนนทชาเทพสนิทนะคะ หรือตุ๊กนะคะ
ขอ เราจะได้ขยายไป
ดับ
เอา
เดินเดินมาได้ไหมคะ
อ๋อเดินมาได้จะง่ายกว่า
สวย
ค่ะ เพราะว่ามันมีปลั๊ก คราวนี้อันนี้ต้องเอาออกเนาะเพราะว่าไม่งั้นจะได้ยินเสียง ย้อนกลับได้ไหมเอ่ย เอ้า
เธอกดออกเมื่อกี้นะ
ลองมือไปโดนเหรอคะ
ใช่
ต้องทำยังไงต้องเริ่มใหม่ไหมอ่ะ
สวัสดีค่ะกิตรวีประเสริฐจิตสันนะคะพี่ตั้มนะคะ
สวัสดีค่ะ วิภานันเดวิส หรือว่าบุ๋มนะคะ
มาค่ะเชิญมา
สวัสดีค่ะ รัชนีกันดิพิพี่อ๋อยนะคะ
พี่หมี
พี่หมี คือ
เสียงดังๆ
สวัสดีค่ะรธิดาเพียรโคกกรวดค่ะ
กล้องไหน สวัสดีค่ะ รัศมีพลักเชก นามสกุลเก่าศรีเสมอค่ะ พี่หมีนะคะ ชัดไหม
ใครอีก พี่ฟุ้ง มีใครอีกพี่เตี้ย
สวัสดีค่ะณัฐการประเสริฐจิตสันนะคะ พี่ฟุ้งค่ะ
ครบยังคะ ครบแล้ว
วันนี้วันที่เท่าไหร่คะน้องๆ
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ยี่สิบเจ็ด วันอังเอ้ยวันอาทิตย์นะคะ อ่าวันนี้ก็เดี๋ยวพี่วันนะกับน้องๆก็จะร่วมในการที่เรียกว่า แบ่งปันธรรมกันนะคะ อันนี้ก็ขอ ปิดวิดีโอตัวนี้ลงก่อน แล้วเราก็จะเริ่มอาราธนาบุญ